ครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชม วันนี้ผม มาซ่อม พามาดูฮิตาชินะครับ PS 140 MJ นะครับ กะโหลกซักเสียนะหรือเฟืองซักเสียครับ วันนี้ดึกหน่อยครับ 3 ทุ่มแล้วนะครับ ผม คลิปก่อนหน้านั้นก็ได้ซ่อมเฟืองซักไปแล้วฮะตอนนี้เอามาใส่แล้วครับ เฟืองซักมันจะอยู่ยังไงฮะเดี๋ยวผมพาไปดู เนี่ยอยู่แบบนี้นะครับ เฟืองซัก มันจะ พอประกอบเสร็จมันจะตั้งอยู่แบบนี้ครับ กลางคืนอาจจะไม่ค่อยเห็น ผมใช้ไฟฉาย ส่องให้ส่องสว่างหน่อย นะฮะนี่ใส่แล้วครับ ใส่แล้ว ประกอบมันจะอยู่ในสภาพแบบนี้ครับ ตัวนี้เสียครับ ซื้อ200ครับ มือสอง แต่ไม่แนะนำให้ซื้อไปซื้อมือหนึ่งดีกว่า น่าจะมือหนึ่งน่าจะ200กว่าบาท ที่นี่ขายแพง แถวซอยทองคำขายแพงขาย ตัวละ200ใช้ได้ผลหรือเปล่าเดี๋ยวลองดูครับ เนี่ยประกอบมา ออกมาในรูปนี้ครับ ตัวนี้ ถังซักแห้ง ตัวนี้ถังซัก มอเตอร์ถังซักแห้ง ถ้ามีเสียงดังก็ใช้โซเน็กฉีดนิดนึงแต่อย่าฉีดเยอะนะครับ ฉีดเยอะมันจะทำให้น็อตอัดหลวมได้ มีเสียงดังฉีดสัก จืดหนึ่ง นี่ฮะมอเตอร์ถังซักอยู่นี่ นี่ก็สายพาน นี่เฟืองซักอยู่นี่ฮะ เฟืองซักอยู่ด้านนี้ ที่ผมประกอบมา เมื่อตอนกลางวันเนี่ย หน้าตาจะอยู่แบบนี้ครับ กลางคืนนะซ่อมกลางคืนนะประมาณ 2-3 ทุ่มแล้วนะ เดี๋ยวได้ผลไม่ได้ผลเดี๋ยวรู้กัน แต่ เครื่องซักแบบนี้อาจจะมีเสียงดังนิดนึง จะลองเสียบไฟดูครับ อันเก่าเสียงมันดังมาก เพราะว่าเฟืองเสีย นี่เปลี่ยนเฟืองใหม่แล้ว เอาเปิด2อันเลยครับ เปิดทั้งปั่นแห้ง ลองทั้งปั่นแห้ง ลองทั้งซักเลย ว่ามันจะ เสียงดังเหมือนอันเก่าไหมอันเก่าเสียงดังมาก เสียงดังแบบ หนวกหูไปหลายตึก อยู่อย่างนี้ ลองเสียบไฟดู เปิดไปแล้วนะครับเดี๋ยวลอง เปิดไฟดู โอเคเสียง ดังน้อยกว่าเมื่อตอนกลางวัน ยังพอได้อยู่ แต่มันจะทนหรือเปล่าไม่ทราบ ได้ครับ นี่ลองทั้ง ปั่นแห้งด้วยฮะ เดี๋ยวปิดทางปั่นแห้งก่อน นี่ ทางปั่นแห้งนี่ทางซักครับ ใช้ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่ใส่ ใบปั่นนะใบซักครับ แต่น่าจะได้ผลแล้วนะ เพราะว่าอันเก่าเสียงดังมาก เสียงดังแบบไปหลายตึกเลยครับ นี่ยังพอได้ ครับขอจบคลิป เพื่อเป็นแนวทางครับนิดๆหน่อยๆครับ พยายามก้ำคืนนะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ ตามภาษาคนชอบซ่อมครับ ครับก็ขอสวัสดีแต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ